มาาผมผมผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าโครโรนาไวรัสเนี่ยไม่ใช่ไวรัสใหม่กลุ่มเนี้นะฮะเป็นไวรัสที่เรารู้จักกันมากว่า80ปีแล้วนะที่เราตั้งชื่อโครโรนาเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเราวินิจฉัยไวรัสเนี่ยเราดูจากกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปนะครับเมื่อดูจากกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปเนี่ยรูปร่างของมันเนี่ยมันจะมีเป็นวงกลมแล้วมันมีสไปร์ลแลมยื่นออกมานะครับรอบรอบนี้ มองจากกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปคล้ายมงกุฎนะครับเลยตั้งชื่อว่าโคโรนาซึ่งแปลว่ามงกุฎนะมันเป็นไวรัสซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก่อโรคนะครับได้ทั้งในคนในสัตว์หมูหมากาไก่เกิดได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเอ่อทษดีไม่ว่าจะเป็นสุนัขนก็ทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบ ในหมูก็ทําให้เกิดโรคลําไส้อักเสบในไก่ทําให้เกิดหลอดลมอักเสบนะครับในหนูทําให้เกิดตับอักเสบนะครับแต่ในคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบนะครับโรคนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับที่พบบ่อยนะครับแล้วเป็นประจำของมนุษย์อยู่แล้วเนี่ยโคโรนาไวรัสมีอยู่สสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคอยู่แล้ว ซึ่งเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยในเด็กเราพบเยอะเลยครับนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วสายพันธุ์ที่เราพบเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ o c 4 3 229E, NL63, HKU1 นะครับมี4ส,สายพันธุ์ที่พบในกรโรคทางเดินหายใจในเด็กเป็นประจำอยู่แล้วนะครับจนกระทั่งในปี2003นะครับผมว่าทุกคนคงรู้มีโครโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นตอน2003 ที่เรารู้จักกันในนามว่า SARS นะครับ s a r s ที่จริงก็ชื่อว่า severe acute respiratory syndrome นะครับนะฮะก็คือโรคทางเดินหายใจอักเสบแบบเฉียบพลันนะครับตอนนั้นก็ปั่นป่วนไปเพราะว่ามีผู้ป่วยตั้ง7-8 0 0พันคนนะแล้วเสียชีวิตนับพันนะครับนะฮะหรือพูดง่ายๆตอนนั้นอัตราตายเนี่ยอยู่ที่30%โดยเฉลี่ยนะครับเราใช้เวลาทั้งหมดนะครับ ปีกว่าในการที่จะควบคุมโรคนี้ให้หมดไปแล้วตอนนี้ไม่มีนะครับต่อมาในปีเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับนะฮะก็มีไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะครับที่เราเรียกว่าเมอร์สนะครับเมอร์สเนี่ยนะครับใช้คำว่าโรคทางเดินหายใจอักเสบตะวันออกกลางเมอร์ก็มาจาก Middle East แปลว่าตะวันออกกลางนะครับโรคนี้เริ่มต้นที่ประเทศ ซาอุดีอาระเบียนะครับแล้วเมื่อการพบโครโรนาวออไวรัสกับทุกครั้งเนี่ยนะครับเมื่อการตรวจสอบพันธุกรรมของเขาแล้วเนี่ยมันมักจะไปใกล้กับค้างคาวนะครับเพราะถ้าเราเอาค้างคาวมาตรวจเนี่ยเราจะเจอ,เอ,อโครโรนาไวรัสเนี่ยอยู่ในค้างคาวนะครับที่เรียกว่าเบต้าโครโรนาไวรัสน,นะครับนะอย่างตอนที่เราเจอเมอร์ใหม่ๆเนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบครั้งแรกเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมาจากค้างคาวเพราะ สายพันธุ์ของมันหน้าตาเหมือนข้างข่าวแต่เมื่อสืบสาวราวเรื่องลงไปลึกแล้วเนี่ยเมอร์สกับไม่ใช่ข้างข่าวกลับมาจากอูดนะครับมาจากอูดนะครับทำนองเดียวกันนะครับครั้งนี้เมื่อเดือนธันวาเนี่นะครับก็เกิดอยู่ดีๆก็มีคนป่วยโรคปอดบวมพร้อมๆกันนะครับที่เมืองอู่ฮั่น50กว่าคนนะครับเมื่อแน่นอนเมื่อมีการป่วยเป็นโรคปอดบวมพร้อมๆกันก็แสดงว่ามีการระบาด นะครับเมื่อมีการระบาดเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะหาว่าเชื้ออะไรเชื้อที่เขาพยายามหาเมอร์ก็ไม่ใช่ซาก็ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ใช่โรคทางเดินหายใจปกติที่เคยรู้จักไม่ใช่เมื่อไม่ใช่เสร็จปับ๊บเขาบอกว่าแน่นอนต้องเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับเมื่อเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ทุกคนก็เฝ้าระวังว่าเอ้ยเชื้ออะไรกันแน่นะจนในที่สุดเนี่ยทางการจีนนะครับก็ได้ใช้ทําการถอดรหัส พันธุกรรมทั้งตัวของไวรัสที่พบในคนไข้เนี่ยนะฮะสิคนก็พบว่าเป็นไวรัสโคโรนาไวรัสหน้าตาเหมือนโคโรนาไวรัสแต่สายพันธุ์ทางพันธุกรรมของเขาเนี่ยไม่เหมือนโคโรนาไวรัสที่เคยพบมาในอดีตเลยนะครับจึงตั้งชื่อว่าเป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับแต่เมื่อมาเจอสายพันธุ์นี้ปั๊บเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการเปรียบเทียบว่าหน้าตาเนี่ยเคยเจอในสัตว์อะไรบ้างก็พบว่าที่ใกล้เคียงที่สุด87นะครับคล้ายกับโคโรนาไวรัสที่พบในข้างข่าวของเมืองจีนนะครับในปี15กับ17นะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อซาลานะครับก็พบว่ามีความใกล้เคียงกันประมาณ80ถ้าเปรียบเทียบกับเมอร์สล่ะมีความใกล้เคียงกัน50เ และถ้าเปรียบเทียบกับโครโรนาไวรัสที่พบในคนนะครับต่ำกว่า50%ก็ไม่ใช่แน่นอนเขาจึงเชื่อว่าไวรัสส่วนนี้เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับนะฮะเพราะไม่เคยเจอมาที่ไหนเมื่อเราเจอแบบนีปับสิ่งประการต่อมาก็คือว่ามันมาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันมาจากไหนเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ละของนักวิทยาศาสตร์ว่าเอ๊ะก็ต้องหาว่ามาจากไหนเขาก็พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับไปสัมผัสต,ตลาดสด นะครับตลาดสดนั้นเป็นตลาดขายปลาแล้วก็มีสัตว์ต่างๆอยู่ด้วยนะครับเขาก็เลยต้องสั่งปิดตลาดไ้วยก่อนแล้วก็ต้องสืบสาว,ว่าไวรัสตัวนี้น่าจะข้ามสายพันธุ์จากสัตว์ประสู่คนแต่สัตว์อันนั้นคืออะไรยังตอบไม่ได้นะครับอาจจะอยู่ในั้างคาวข้างคาวนามาสู่หนูหนูมาสู่คนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คําตอบตรงนี้ยังตอบไม่ได้ว่า ต้นต่อจริงๆมาจากอันไหนนะครับทีนี้คำถามต่อไปก็บอกว่าโคโรโนวไวรัสัวนนี้รุนแรงไหมนะครับถ้าจากที่ดูตัวเลขนะครับมีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยห้บคนขณะนี้เพิ่งเสียชีวิต1คนนะครับอาการรุนแรงแค่7คนและในคนที่เสียชีวิตนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีอายุมากแล้วคืออายุ61ปีแล้วก็ยังมีโรค เมะเร็งนะครับมีโรคพื้นฐานที่ร่างกายเขาอ่อนแออยู่แล้วจึงทำให้เสียชีวิตนะครับมันซึ่งต่างกับซาร์สนะครับซารสเนี่ยแม้กระทั่งเป็นคนแข็งแรงดีก็ยังเสียชีวิตนะครับเมื่อถ้ามามองดูแบบนี้แล้วเนี่ยครับเราบอกได้เลยว่าโรคโครโรนาไวรัสส่วนนี้เนี่ยความรุนแรงของโรคน้อยกว่าซาร์แน่นอนน้อยกว่าเมอร์สแน่นอนนะครับแล้วอัตราตายของโรคนี้ไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูง ดนั้นโดยส่วนตัวผมคิดว่าโรคนี LS ้เนี่ยนะครับความรุนแรงไม่ได้มากนะครับในเมื่อความรุนแรงไม่ได้มากแบบนี้เนี่ยโรคนี้จะระบาดต่อไปได้ไหมนะครับคำถามต่อมาก็คือจะระบาดได้ไหมนะครับคำถามนี้ก็จะต้องมีคําตอบว่าโรคนี้ถ้าจะระบาดได้มันจะต้องติดต่อระหว่างคนสู่คนนะครับจากการระบาดที่อูฮันนะครับเขาก็เอาคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับหลายร้อยคนเลยนะครับ มาเฝ้าระวังว่าจะติดจากผู้ป่วยไหมก็ไม่มีใครติดเลยนะครับแล้วไปดูอีกทีนึงว่าคนป่วยเข้าโรงพยาบาลในระยะแรกเนี่ยหมอไม่รู้หมอก็อาจจะไม่ได้ป้องกันตัวมีบุคลากรทางการแพทย์ใครติดคนไข้บ้างไหมก็ไม่มีนะครับดันั้นก็ไม่มีแสงว่าการติดจากคนสู่คนเนี่ยยากพอสมควรนะแล้วยังไม่มีหลักฐานว่าการติดคนสู่คนได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหลักฐานการติดสู่คนสู่คนได้เนี่ยโอกาสที่จะระบาดใหญ่ก็น้อยไม่เหมือนอย่างซานะครับซาเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่าติดจากคนสู่คนได้นะเพราะฉะนั้นในโรคระบาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยการจะแพร่กระจายไปได้ไกลแค่ไหนกว้างแค่ไหนเราคำนึงอยู่2อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือว่าความรุนแรงของโรคถ้าโรคยิ่งรุนแรงนะครับเป็นแล้วถึงตายเลยเนี่ยโอกาสจะแพร่กระจายไปไกลเนี่ย น้อยกว่าโรคที่ไม่รุนแรงนะผมยกตัวอย่างเช่นอิวโบลาอิวโบลาเนี่ยเป็นแล้วโอกาสตายเยอะนะครับคนที่เป็นแล้วรุนแรงโอกาสที่จะเดินทางไกลเนี่ยไม่มีนะครับนะฮะไม่เหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่รุนแรงเมื่อผมเป็นไข้หวัดใหญ่วันนี้พรุ่งนี้ผมอาจจะไปอยู่สุพรรณมะลืมผมอาจจะไปเชียงใหม่นะผมก็อาจจะแพร่กระจายไปได้เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโรคไม่รุนแรง โอกาสแพร่กระจายก็จะไปได้เยอะนะครับประเด็นที่2ก็คือว่าอำนาจในการแพร่กระจายโรคเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราดูซาร์สเนี่ยนะครับอำนาจในการแพร่กระจายโรคของซาร์สเนี่ยหนคนที่เป็นโรคจะแพร่กระจายไปให้คนอื่นเป็นได้อีก3คนนะครับและอีก3คนก็จะแพร่กระจายอีกคนละ3เผื่อแป๊แบเดียวก็เป็น9คนจาก9คนต่อไปก็จะเป็น27คนเป็น81คน นะครับแต่โรคนี้นะครับอำนาจการกระจายโรคขณะนี้ยังน้อยกว่าหนึ่งคือไม่ติดอยู่ระหว่างคนสู่คนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนเดียวมันก็หยุดที่ผมมันไม่ไปหาคนที่สองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอํานาจการแพร่กระจายโรคต่ำเนี่ยโอกาสจะแพร่กระจายก็น้อยนะครับต้องไปสัมผัสแหล่งต่างโรคมาเท่านั้นที่จะเป็นนะครับผมยกตัวอย่างไข้หวัดนกนะครับไข้หวัดนกเนี่ยโรครุนแรง แต่อำนาจการแพร่กระจายโรคต่ำโรคก็ไม่เด้ระรบาดนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันกับไอซาโคโรนาไวรัสโทษทีโคโรนาไวรัสตัวใหม่สายพันธุ์ใหม่นี้เนี่ยนะครับนะฮะถ้าดูอันที่1โรคไม่รุนแรงอันที่2อําำนาจการแพร่กระจายโรคเนี่ยต่ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโรคไม่รุนแรงนะครับแล้วถ้าอำนาจการแพร่กระจายโรคสูงอันนี้จะระบาดแต่เรายังมีข้อดีที่ว่าอำนาจการแพร่กระจายโรคอันนี้เนี่ยยังไม่แพร่คนสู่คน นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะระบาดใหญ่นะครับขณะนี้อย่างน้อยนะครับขนานี้อย่างน้อยครับถ้าจัดอันดดบถ้าซามเมอร์โครโนาใส่พันเก่าแล้วก็ใส่พันใหม่ n c อันอันเนี่ยครับครับนะฮะตัวที่รุนแรงน้อยที่สุดก็คือโครโนาที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะตัวนี้ก็เหมือนกับเราเป็นหวัดไ,ไอทั่วๆไปนะครับแล้วรองลงมาก็แน่นอนก็เมอร์สนะฮะก็รุนแรงซารรุนแรงแรงที่สุด นะครับแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยน้อยกว่าเมอร์สน้อยกว่าซานะแต่อาจจะมากกว่าโควิดที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มากก็คือพูดง่ายคืออยู่อันดับสามอยู่อันดับสามแต่ก็ไม่ได้มากไปสายพันธ์เก่าอยู่อันดับเบากว่าเบากว่าครับนะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งตอนนี้จริงๆจะให้เปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยคงจะบอกยากนิดหนึ่งเพราะเรามีผู้ป่วยที่เป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ยไม่เยอะ นะแล้วยังเราเรายังการเรียนรู้ของตัวนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับนะครับอาจารย์อาจารย์นี้นำอาการเป็นยังไงแล้วมันป้องกันยังไงครับอาการของโรคเนี่ยนะครับคงแยกจากโรคทางเดินหายใจอักเสบไม่ได้นะครับพวกนี้อาการที่อย่างคนเป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือจะมีไข้นะครับร่วมกับโรคทางเดินหายใจอาการทางเดินหายใจนะครับเช่นเจ็บคอไอมีน้ำมูกหายใจเร็วหายใจไม่เต็มอิ่มนะครับ ถ้ามีไข้ร่วมกับอาการพวกนี้ก็คือเป็นอาการของระบบทางเดินหายใจก็เหมือนกับวัณตรวอื่นๆนะครับที่ทําให้เกิดโรคทางเดินหายใจนะครับแยกกันไม่ออกเม้นจะแยกจริงๆต้องตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยถ้าเรารู้รหัสพันธุกรรมของเขาซึ่งทางการจีนเปิดเผยมาแล้วนะครับเราก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วที่หลักเรานะครับเมื่อเรารู้รหัสพันธุกรรม การตรวจหาลำดับเบสซ้อนระดับรหัสพันธุกรรมในปัจจุบันสามารถพัฒนาได้ทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราเริ่มพัฒนาแล้วครับที่จะตรวจในห้องแลบนะครับเพราะตอนนี้เราจะไปซื้อน้ายาตรวจที่ไหนก็ไม่มีเราจะต้องช่วยตัวเราเองนะครับการพัฒนานี่ง่ายมากครับแล้วคิดว่ามันจะตรวจแล้วแบบให้รู้กระจางได้นี่ใช้เวลานานขนาดไหนค,คือถ้าเรามีตัวตรวจใต้นะครับการหาลำดับเบสนะครับ การตรวจจะใช้เวลาประมาณ4ี่ห้าชั่วโมงก็ตรวจได้แล้วครับจาแล้วเรื่องการป้องกันดูแลเบื้องต้นเหมือนเหมือนเดิมไหมเหมือนกดิการป้องกันนี่นะครับคงหนีไม่พ้นนะครับในโรคทางเดินหายใจนะครับการป้องกันไข้หวัดใหญ่อย่างไรการป้องกันอะไรอย่างไรเหมือนกันหมดครับนะครับคืออันที่หนึ่งถ้าเราไม่สบายเราป่วยเป็นโรคทางเดินเดินหายใจควรใส่หน้ากากอนามัย นะครับนะฮะคนดีไม่ต้องใส่คนป่วยจะต้องเป็นคนใส่หน้ากากอนามัยประการที่2ก็คือล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะส่วนใหญ่การติดโรคมักจะเกิดจากการสัมผัสแล้วมาโดนหน้าโดนตาแล้วก็ติดโรคนะครับนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการไปที่แหล่งชุมชนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากมากเลยก็คือว่าการที่เราไปได้เกิดโรคสายพันธุ์ใหม่ๆประหลาดมาเนี่ยเพราะเกิดจากการที่เราไม่ปกติ นะครับที่บอกไม่ปกติอย่างไรก็เพราะว่าเราไปกินอาหารที่ไม่ควรจะเป็นอาหารนะครับเช่นไปกินสัตว์ป่าประลาดปลาดไปกินข้างคาวนะเราลองนึกภาพสิฮะว่าไวรัสพวกนี้มันอยู่ในสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติที่จะมาเป็นอาหารนะครับนะผมก็ฝากเตือนมวด้ด้วยว่าคนที่ชอบไปกินอาหารป่านะครับหรือคนที่ไปเอาข้างคาวมากิน นะครับพวกนี้โอกาสที่จะเป็นติดต่อโรคจากไวรัสมาสู่คนแล้วจะเป็นสายพันธุ์ใหม่อาจแพร่กระจายระ,ะบาดไปได้นะครับอาจารย์ครับโอกาสแพร่มาไทยเนี่ยมันยากไหมครับยากง่ายโอกาสแพร่นนคือขณะนี้ข้อมูลเรายังรู้ไม่มากพอนะฮะนะครับสิ่งที่สําคัญอันหนึ่งก็คือขณะนี้เนี่ยที่มาเมืองไทยที่เราไม่ิจฉัยได้เป็นชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แล้วชาวจีนจากเมืองอู่ฮั่นเนี่ยมานะครับถ้าถามบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการเดินทางมันรวดเร็วมากถูกไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยมีได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเฝ้าระวังนะครับโลกนี้ยังไม่ติดต่อระหว่างคนสู่คนนะครับแต่ถ้าเราจับรายแรกได้ไปถึงจับผู้ป่วยได้แล้วเรายุติให้อยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่ให้ไปติดใครหรือไม่เอาเชื้อมาปล่อยทิ้งไว้ อันนั้นแหละคือความปลอดภัยของประเทศหเรงมากที่สุดครับอาจารย์ครับปัจจัยเรื่องฝุ่นมันมีผลคือทาให้ไวรัสมันกระจายตัวโรคระบาดกระ <pensa spiritually S 1> ผมผม,มผมคิดว่าเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวหรือไม่มีก็ได้โรคไวรัสทางเดินหายใจถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็คือว่าจะระบาดมากในฤดูฝนประเทศไทยเนี่ยจะเป็นมากที่สุดในฤดูฝนไม่ใช่ฤดูที่มีฝุ่นเยอะอย่างนี้นะครับนะฮะ ถ้าเราบอกว่าโรคไข้หวัดใหญ่โรคอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะระบาดมากเนี่ยนะครับคือในเดือนกรกฎาถึงเดือนสิงหาคกันยาตุลาแล้วก็จะน้อยลงแล้วจะระบาดเพิ่มอีกครั้งหนึง่งซึ่งไม่มากนักในหน้าหนาวนะครับที่มีฝุ่นนะครับเพราะฉมันเป็นฤดูกาลประจาปีของมันแบบนั้นแล้วนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าฝุ่นมีส่วนเกี่ยวมันก็ต้องทําให้มากขึ้นนะครับ แต่ทางตรงกับข้ามโรคทางเดินหายใจของเราเนี่ยเป็นในฤดูฝนครับอาจารย์ครับไอสายพันธุ์ใหม่พวกโรคพวกนีมน้มันพัฒนาตัวเองได้ยังไงจริงจริงเนี่ยจะบอกว่ามันพัฒนาตัวเองมันไม่ใช่หรอครับไวรัสพวกนี้มีอยู่แล้วแต่อาจจะอยู่ในสัตว์ในสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับแล้วเราไปสัมผัสเขาแล้วมันข้ามมาหาเรานะฮะเมื่อเป็นในมนุษย์ครั้งแรกจรึงเรียกว่าสายพันธุ์ใหม่ ผมยกตัวอย่างอีโบลาเนี่ยฮะอีโบลามันก็มีอยู่แล้วในลิงนะฮะแล้วเราไปสัมผัสกับลิงแล้วจึงข้ามมาในคนนะครับแล้วก็เกิดโรคในคนแล้วบางเอิญเมื่อมันเป็นในคนแล้วแพร่ระหว่างคนสู่คนได้<ม>ก็เลยเกิดการระบาดเชื้อพวกนี้เขามีอยู่แล้วเชื้อพวกนี้ไม่ได้เกิดใหม่หรือมาจากมนุษย์ต่างดาวอะไรทั้งสิน้นนะครับมีอยู่ในโลกของเรานี้แล้วก็คือทางท ทำป้องก,กันให้ครับคนสมัยนี้ก็คือเด็กเลี้ยงการสัมผัสพวกสัตว์ถูกต้องครับคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสัตว์ป่าเขาควรจะอยู่ป่านะครับเราก็ไม่ควรเอาเขามาเลี้ยงถูกไหมครับนะฮะแล้วอีกอันนึงชนิดที่บริโภคที่ไม่ควรจะบริโภคก็ก็ไม่ก็ไม่ควรนะครับนะฮะก็ตรงไปตรงมานะะอย่างบางคนไปชอบบริโภคสัตว์ป่านะครับ หรือบริโภคอะไรที่ประหลาดประหลาดไม่ควรทำครับ